EP นี้นำเสนอแนวทางของคำชะโนด เสือตกถัง คำชะโนดปะทะมหาอุดแล้วก็เสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ 1 เมษายน 2567
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
แบบแรกครับเราไปดูแนวรอบที่ผ่านมานะครับ 16 มีนาคมนะครับให้เด่น 5 กับเด่น 7 มานะครับสำหรับเสือตกถังพลังเงินดีนะครับ รอบนี้ 1 มีนาคมนะครับ เสือตกถังพลังเงินดีให้เด่น 8 รอง 1 มานะครับ ใบต่อไปครับเป็นชุด 3 ตัว 218 412 248 517 294 192 298 819 ชุด 2 ตัว 12 14 82 84 48 81 18 84 91 94 98 92 ระวังเบิ้ลหาม 288 811 88 และ 11 ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลด้วยนะครับ ใบต่อไปครับเป็นคำชะโนดปะทะมหาอุดนะครับ ในรอบวันที่ 16 ที่ผ่านมาให้รอง 2 กับรอง 3 เด่นจะเป็นเด่น 7 รอบนี้ 1 มีนาคมให้รอง 4 กับรอง 9 เด่นจะเป็นเด่น 2 ครับสำหรับรอบนี้ ต่อไปครับเป็นชุด 942 247 946 240 เหนือ 42 46 47 40 94 96 97 และ 90 ส่วนใต้จะเป็น 26 27 20 29 70 75 76 และก็ 06 มานะครับสำหรับรอบ 1 เมษายน 2567 ครับ ต่อไปนะครับเป็นเสือตกถังครับในรอบวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับให้รอง 1 กับ 3 เด่นจะเป็นเด่น 0 นะครับ เดี๋ยวรอบของวันที่ 1 เมษายนกันนะครับ รอบนี้ให้รอง 0 กับ 7 เด่นจะเป็นเด่น 5 ครับ 52 53 59 58 54 02 03 09 08 04 72 73 79 78 74 ทั้งหมดจะเป็นชุดเหนือใต้นะครับในวงกลมจะเป็นตัวเด่นครับ ต่อไปเป็นชุด 3 ตัวทองครับ 752 753 759 758 754 ตัวเด่นจะเป็น 754 ครับ ระวังชุด 50 57 และ 07 ครับนี่คือแนวทางของเสือตกถังของอาจารย์พลขอนแก่นนะครับ 1 เมษายน 2567 ครับ ใบต่อไปครับไปดูคำชะโนดนะครับรอบ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับให้เด่น 0 เด่น 7 เด่น 9 เด่นจะเป็นเด่น 9 นะครับ รอบนี้นะครับสำหรับคำชะโนด 1 เมษายน 2567 ให้เด่น 2 เด่น 4 เด่น 7 ในชุดนี้ระวัง 22 44 และ 77 ครับ ไปดูตัวเด่นกันนะครับตัวเด่นในรอบนี้ให้เด่น 2 มา 720 740 770 629 649 และ 678 ส่วนชุด 2 ตัวนะครับจะเป็น 20 22 25 26 29 40 42 45 46 49 70 72 75 76 และ 79 มาครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับและก็ขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ